ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์ วันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายจีระศักดิ์ อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน พร้อมด้วยนายพงษ์ศักดิ์ อำพระรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล เข้าร่วมโครงการสภากาแฟจังหวัดสุรินทร์ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 5 เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน โดยจัดให้มีการพบปะระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ในรูปแบบการประชุมแบบไม่เป็นทางการ ณ สโมสรค่ายวีรวัฒน์โยธิน โดยมีนายชำนาญ ชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในกิจกรรมดังกล่าว จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา มอบหมายให้นางสาวนันพิน รักสัตย์ เจ้าพนักงานสถิติชำนาญงาน ร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร การจัดทำบัญชีภาครัฐของส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องประชุมรวยปราสาท ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวีรชัย ประเสริฐโส รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการอบรมดังกล่าว จากนั้นเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที มอบหมายให้นายพงษ์ศักดิ์ อำพระรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟอาคารศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องประชุมประคำสวย ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนางสาวบูชา ชาญประเสริฐ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุมดังกล่าว